อ่ะ เอาละนะครับ วันนี้สำหรับวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นม สาม นะครับ อันเนี้ยเป็น tense ตัวที่ สอง ที่เราจะเรียนก็คือ present con ครั้งที่แล้วเราเรียนไปแล้ว present simple อันนี้เป็น present continuous นะครับ อันนี้ให้เราเขียนลงไปในสมุด สรุปลงไปในสมุดของเราเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นงานที่ สอง ที่เราจะต้องทำลงในสมุดนะครับ present con นะ มีหน้านี้ทั้งหมดไม่เยอะมากนะครับ present con เนี่ยเขาบอกว่า present เนี่ยมันคือ present คืออ่า present คือปัจจุบันไหม present คือปัจจุบัน continuous คือกำลัง present continuous คือปัจจุบันที่กำลังทำ แสดงว่ามันจะต้องเป็น tense ที่บอกว่ามันเกิดนะตอนนี้ เป็นสิ่งที่เกิดณตอนนี้คือ now right now เกิดณตอนนี้เลย เขาบอกว่ามันจะใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้เท่านั้น แล้วก็ใช้กับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นแน่นอนในเร็วๆนี้ด้วยนะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูการสังเกตคำบอกเวลาของ present con เนี่ย มันมักจะมีคำต่างๆเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็น now at the moment at the present this night this week this month this year หรือ today คืออะไรก็ตามที่มันบอกว่าเป็นเกิดขึ้นนะตอนเนี้ย หรือจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แน่นอนน่ะ ไม่ว่าจะเป็นคืนนี้นะ สัปดาห์นี้นะ มันจะเกิดขึ้น ปีนี้แหละมันจะเกิดขึ้น หรือวันนี้แหละมันจะเกิดขึ้น อะไรอย่างเงี้ย หรือตอนนี้แหละมันจะเกิดขึ้นนะ ตอนเนี้ยจะเกิดขึ้น อันนี้เราทั้งหมดเนี้ยเราจะใช้ present continuous นะครับ ทีนี้ present continuous เนี่ย โครงสร้างของประโยคมันคือ subject บวก is am are บวกด้วย verb ที่เติม ing ถูกไหมนะ คือ is am are บวก verb ing นี่คือ present con นะครับ ส่วนประโยคปฏิเสธก็เพิ่ม not เข้ามา เห็นไหม เพิ่ม not เข้ามา นอกนั้นก็เหมือนเดิม ส่วนประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็เอา is กับ are มาไว้ข้างหน้า แล้วก็ตามด้วย verb เอาตามด้วยประธาน แล้วก็ตามด้วย verb ing นะครับ ทีนี้ เราจะต้องอันนี้นิดนึง อันนี้เขียนเพิ่มเติมด้วยนะครับ คือเมื่อประธานใช้กับ is am are แล้วเนี่ย เราจะต้องรู้ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องเรารู้อยู่แล้วแหละครูว่านะครับ ก็คือประธานที่เป็น I you we they อันนี้หาที่เขียนใส่นะ ประธานที่เป็น I you we they เนี่ย เราจะใช้อ่ะผิดด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ประธานที่เป็น I ประธานที่เป็น I เราจะใช้กับ am ก็คือ I am ไง ส่วนประธานที่เป็น you we they เราจะใช้กับ are ประธานที่เป็น he she it หรือคนคนเดียวเราจะใช้กับ is อันเนี้ยเราเรียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ประธานที่เป็น I เราจะใช้กับ am ประธานที่เป็น you we they เราจะใช้กับ are ประธานที่เป็น he she it เราจะใช้กับ is นะครับ อันเนี้ยคือหาที่เขียนใส่ด้วยนะครับ หาที่เขียนใส่ด้วยนะ สิ่งที่ครูพูดไปทั้งหมดเนี่ย ก็คือให้เราสรุปลงในสมุดของเรา ก็คือจดหน้านี้แหละ ลงในสมุดของเรานะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคเนาะ ดูตัวอย่างประโยค คือประโยคมันจะต้องเป็นประธานบวก is am are บวก verb ing ใช่ไหม เช่นประโยคที่หนึ่ง I am talking to my friend I am talking to my friend now เห็นไหม ทุกประโยคนะที่เป็น present con เนี่ย มันจะต้องเป็นประโยคที่มีคำบอกเวลา เห็นไหม มีคำบอกเวลาว่าทำตอนนี้จะเกิดขึ้นในเดี๋ยวนี้แหละ จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เช่นคำว่าอะไร ก็คือเนี่ยไง ในประโยคนี้ก็คือ now this week now at the moment อย่างเงี้ยอ่าฮะ at the moment อย่างเงี้ย ซึ่งประโยคเนาะ มัน มันจะตามด้วย เอ่อ verb to be บวกด้วย verb ing ถูกไหมนี่ไง am talking verb to be บวกด้วย verb ing is going verb to be บวก verb ing are rushing เห็นไหม John is not cleaning อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ แล้วต้องเอา not มาใส่ด้วย ส่วนนี้เป็นประโยคคำ อ่ะ เป็น are having แล้วก็ are coming อันนี้มันเป็นประโยคคำถามนะครับ มันก็เลยเป็นประโยคคำถามอ่ะ มัน มันก็เลยเอา are ขึ้นมาไว้ข้างต้นนะครับ เอา are ขึ้นมาไว้ข้างต้นนะ แล้วก็ อ่า อันสุดท้ายก็เหมือนกัน เอา is มาไว้ก่อน แล้วก็ค่อยเป็นประธาน แล้วก็ค่อยเป็น verb ing ก็คือประโยคคำถามนะครับ อันนี้เราก็น่าจะรู้อยู่แล้ว อ่ะ ก็จดตัวอย่างลงไปนะครับ I am talking to my friend now. ตอนนี้ฉันกำลังพูดกับเพื่อนอยู่ She is going to Singapore this week. อ่าเธอกำลังจะไปสิงคโปร์ในสัปดาห์นี้ They are laughing at me now. พวกเขากำลังหัวเราะฉันอยู่ตอนนี้ John is not cleaning at the moment. ก็คือจอห์นไม่ได้กำลังทำความสะอาดอยู่นะตอนนี้ Ann and Tom are having a chat about food. ก็คือแอนกับทอมเนี่ยกำลังคุยเรื่องอาหารอยู่ ประมาณนี้นะครับ พอนี้เนี่ยพอเป็นประโยคปฏิสพอเป็นประโยคคำถามก็จะเป็น Are you coming with me to the party? เธอจะมาปาร์ตี้กับฉันด้วยหรือเปล่าอ่า Is Kayla working at the moment? ก็คือเคล่ากำลังทำงานอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันก็จะมีหลักการเติม ing ของคำกริยา เมื่อเราต้องใช้คำกริยาที่ที่เติม ing เนี่ย เราจะต้องมีหลักการเติม มีหลักการเติมคำกริยา ing ตรงนี้ แต่อันนี้ไม่ต้องจดนะครับ หลักการเติมไม่ต้องจด เราจดแค่ข้างบนเนาะอ่าเช่นอันที่หนึ่งคำกริยาสามารถเติม ing ได้เลย ก็คือคำกริยาทั่วไปอ่ะเติม ing ได้เลย เช่น eat eat eating walking doing cooking นะครับ อันที่สองคำกริยาที่ลงท้ายด้วย e คำกริยาที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกก่อน แล้วค่อยเติม ing เช่น write writing dancing healing อย่างเงี้ยนะครับสามคำกริยาที่มีเป็นสระเสียงสั้น มีตัวสะกดเพียงหนึ่งตัว ต้องเพิ่มตัวสะกดให้มันด้วย เช่น cutting running อย่างเงี้ยและ สี่ คำกริยาที่ลงท้ายด้วย ie ให้เปลี่ยน ie เป็น y เปลี่ยน ie เป็น y ก่อนนะ แล้วค่อยเติม ing นะครับ เช่น dining tying lying อย่างเงี้ย เป็นต้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องจดนะ เราเดี๋ยวเราค่อยไปเรียนรู้เอาในตอนเติม แต่ว่าอันข้างบนนี้ก็คือต้องจดนะครับสำหรับ present con ก็มีอยู่แค่นี้นะจำไว้ว่า present con เนาะ มันจะต้องมีคำบอกเวลาเนี่ยคำพวกเนี้ยบอกเวลาคำบอกเวลาว่าเฮ้ยทำตอนนี้นะทำเดี๋ยวนี้นะทำทำนะตอนนี้นะ สัปดาห์นี้นะ ปีนี้นะ วันนี้นะ อะไรเงี้ย อันนี้เราจะใช้ present con นะครับ ซึ่ง present con ก็คือ is am are บวก verb ing นั่นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ